มาจากพวกเธอสร้างเงินจากที่บ้าน ธุรกิจเปลี่ยนชีวิตง่ายๆ จากโต๊ะเล็กๆแบบเนี้ยที่บ๊อบทำอยู่เนี่ย โต๊ะตรงเนี้ย คือธุรกิจเปลี่ยนชีวิตบ๊อบจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเอาไปเริ่มต้นได้เลยค่ะ ขอให้คุณจริงจังว่าเอาแบบนี้แล้วคุณจะได้ชีวิตแบบนี้ เพราะฉะนั้นพิมพ์มา ทำงานที่บ้านแบบนี้ ดีไหมดีป่ะทำงานที่บ้าน พิมพ์มาค่ะ คุณจะได้มีธุรกิจเล็กๆ จากโต๊ะเล็กๆ แต่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล อยากได้แบบนี้ พิมพ์มา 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 ไปดูกันค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง 5 อาชีพออนไลน์ที่เริ่มจากโต๊ะเล็กๆที่บ้าน มีอะไรได้บ้างนะคะ step แรกก่อนเลย อันแรกเลย อันนี้คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย แต่ตั้งใจจริงเท่ากับคุณสร้างเงินแสนได้ key แรกเลยคือขายอีบุ๊กค่ะ ซึ่งขายอีบุ๊กเนี่ยยุคนี้เป็นยุคที่ง่ายนะ ไม่ได้ยากมาก เพราะว่า มันมีเครื่องมือค่ะทำให้คุณทำงานง่าย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล แต่ก่อนนะปัญหาของบ๊อบก็คือบ๊อบมีข้อมูลจริง แต่ความยากก็คือการเรียบเรียงจากแหล่งต่างๆ แล้วก็ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือพิมพ์ค่ะ คุณคิดดูดิ สมัยก่อนนะจะเขียนหนังสือทีเล่มนึงมีกี่ร้อยหน้า แล้วต้องมานั่งพิมพ์แป้นพิมพ์อ่ะ ก็เลยไม่เสร็จสักที จนตั้งแต่มี AI อะค่ะ ก็ช่วยเราเรียบเรียงได้ดีมาก เรียบเรียงจากสิ่งที่เราอยากจะเขียน แต่เขาอะจะช่วยเราเหมือนแบบบางอย่างเราบอกเลยว่า ถ้าเขาเขียนเองบ๊อบไม่มีคำเนี้ยแน่นอน ภาษาเนี้ยคำเนี้ยไม่มีจากปากบ๊อบแน่นอน คิดไม่ได้แน่นอน แบบนั้นแหละ ใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เริ่มต้นเล็กๆจากสิ่งที่คุณถนัดค่ะ จากประสบการณ์ที่คุณมีเนี่ย เคยสอนลูกเรียนเองเคย ทำยังไงให้หมดหนี้ ถ้าคุณมีประสบการณ์ของพวกคุณค่ะ อะไรก็ได้หยิบมาสักอย่างหนึ่ง ไอประสบการณ์พร้อมวิธีแก้ปัญหานั่นแหละ มันจะทำให้คุณขายได้ค่ะ สามารถเขียนประขายได้เลย มีคนอยากรู้ แต่ถ้าจะเร็วอ่ะ คุณก็ต้องสร้างตัวตนไปด้วยค่ะ ทำช่องโซเชียลของตัวเองไปด้วยค่ะ มันจะง่ายหน่อย คุณจะมีอะไรก็จะขายง่าย ให้ GPT ช่วยเขียนโครงเรื่องแต่งชื่อสรุปเนื้อหาค่ะ วางแผนโปรโมท อันเนี้ย มันดีมากทุกคน โต๊ะเล็กๆทำอะไรได้อีก ทำฟอนต์จากลายมือ ซึ่งอันเนี้ยประสบการณ์บ๊อบเลยโต๊ะเล็กจริงๆทุกคน คอมก็โน้ตบุ๊กธรรมดาเลย ไม่ได้มีสเปคคอมแบบ ขั้นเทพเลย แล้วก็มี ปากกากับ กระดาษ จริง โต๊ะอันเนี้ยเริ่มจากโต๊ะเล็กๆจริงๆ คุณไม่ต้องใช้สเปซเยอะแยะเลย ไม่ต้องใช้พื้นที่ใดๆ ทำได้เลยค่ะ ทำฟอนต์จากลายมือขาย อันเนี้ยอาจจะให้ chatgpt ช่วยขึ้นโครงสร้างแบบฟอนต์ด้วยก็ได้ ใช้ได้ค่ะ ให้เขาช่วยออกโครงสร้างฟอนต์สไตล์อะไรคุณก็ลองบอกเขาไป หรือถ้าคุณมี reference อยากได้ฟอนต์แนวไหนคุณก็ใส่ reference ไป มันก็จะง่ายขึ้นค่ะ step ถัดมาทำไพ่ขาย โอ้โห ยุคนี้พอเห็นแบบ คนทำไพ่เยอะมาก ถ้าเป็นสายโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วไพ่อะสำรับหนึ่งราคาก็1,000กว่าบาทอะ แต่อันเนี้ยมันก็จะไม่ได้ขายเป็นไฟล์นะ มันก็จะต้องออกแบบผลิตออกมา โอเคป่ะ มันก็จะผลิตออกมา ต้องไปผลิตจริงออกมา คุณก็อาจจะต้อง advance หรือไม่ คุณต้องสร้างช่องก่อน แล้วคุณก็มาเปิด pre-order ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่อยากวุ่นวาย คุณก็ทำเป็นไฟล์ขายที่ Etsy ค่ะ ขายฝรั่ง step ถัดมา ทำคอร์สสอน เนี่ย โต๊ะเนี้ย โต๊ะประมาณ1แขนของบ๊อบเนี่ย ผลิตเงินล้านมาแล้วค่ะ จากเนี้ยแหละ อุปกรณ์แค่ตรงเนี้ย เนี่ย บ๊อบถึงกล้ามากับคอนเทนต์นี้ก็คือทำเงินจากที่บ้าน ทำแค่นี้ มีคอม1ตัว มีไฟ มี ไมค์ แล้วก็มีเนื้อหาค่ะ เริ่มเลย ไม่ต้องเป็นครูค่ะ ยุคนี้บ๊อบบอกเลยว่า คุณแค่ต้องมีประสบการณ์นั้น แล้วคุณเอาออกมาแชร์ค่ะ แค่เคยผ่านเรื่องยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองก็สามารถสอนคนอื่นได้แล้ว ต้องมั่นใจค่ะ แล้วบ๊อบบอกเลยว่าทำคอร์สเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง product ที่ไม่มีใครซ้ำคุณแน่นอน เพราะประสบการณ์คุณกับประสบการณ์คนอื่นไม่เหมือนกัน มุมมองของคุณและวิธีการแก้ปัญหาตอนที่คุณแก้ก็ไม่มีทางซ้ำใครแน่นอน เพราะฉะนั้น ทำได้ก็ทำค่ะ อันนี้ support เต็มที่ ข้อ5สุดท้ายเปิดร้าน Etsy ขายไฟล์ดิจิตอลค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เริ่มต้นได้ อยู่ให้ยาวค่ะ ถ้าคุณมาแป๊บๆแล้วคุณไปคุณก็จะไม่เห็นเงิน แต่ถ้าคุณแบบเอาจริงเอาแน่ไปต่อคนอื่นทำได้มันมีคนทำได้ฉันต้องทำได้ Etsy คือแหล่งรวมสินค้าดิจิตอลของโลกจริงค่ะ ขายได้ทุกอย่างจริงอีก ใช้ GPT ช่วยตั้งชื่อร้านเขียนรายละเอียดต่างๆค่ะ ทำแชททำ keyword ทำ SEO ตอนนี้ใช้ chatgpt ได้หมดเลย แต่ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะ เอาเป็นว่าโต๊ะเล็กๆของคุณมันเริ่มทำเงินได้แน่นอนค่ะทำเงินจากที่บ้านคือธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิต ลองหาวิธีของคุณหา product ของคุณให้เจอ โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งออกไปหาข้างนอก นั่นแหละคือเทคนิคทำเงินของคุณ เอาเป็นว่า ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมพิมพ์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วรวยจากบ้านไปด้วยกันค่ะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิป